อยากจะสนุกสนานกันแล้ว เพราะว่าโดยเฉพาะที่รักของผม ไม่รู้ชื่ออะไรเรียกที่รักแล้วง่ายสุดละที่รักของผมอยากเต้นแล้ว นะครับ แล้วก็แม่ค้าคุณลูกค้าทุกๆท่านอยากร่วมสนุกคนสระบุรีนี่แบบว่านั่งไม่ติดแล้วจริงๆ <laughs> อุสั่นมากเลยอะ ต้องลงไปใช่ป่ะครับเอางี้เดี๋ยวลงไปร่วมสนุกข้างล่างหน้าเวทีได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะได้นะเราร่วมสนุกกันนะสบายๆนะบรรยากาศเราสบายๆสำหรับในวันนี้เอาละตอนนี้ถ้าพร้อมแล้ว music เชิญเลย เฮ้ เฮ้ โอ้นี่แค่เฮเฮนะ มาเฮ้เฮ้เฮ้มา เฮ้เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนานแล้วทำงานอีหนู มาเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพาดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แล่เร็วอย่างโอ้ยนี่มันนั่นกบร้องก็บอกอยู่เต้นหน่อยเต้นหน่อยเสียงเขียนเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยยกมือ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 ป้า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  เฮ้ยสุดยอด นกน้อยบินจอและนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งโคโคโค สาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประดงเฮ้ยเฮ้ยส่งเสียงส่งเสียง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโน กระยางอยากเดินเลี้ยวมองจองครับไอ้เนี่ยเดี๋ยวโถยนั่นมาทุกงานอิ่มทุกงานเลย โอ้ยนี่เนี่ย เฮ้ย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  เขียวเหลือง เรื่องรองเข้ารวงสีทองมองสวยชูช่อ นั่นคันไทยนั่นเองนะใครยงย่อเสียงของไพ่สีซองฟังเป็นเพลงตะลุง มาละไม้ใจปองใครนวลยั่วยั่วมาขี่ลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นเว้ย เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นยกสากเลยเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัด <laughs> ไปตามคันนาเขียวเหลือง เรื่องรองเข้ารวมสีทองมองสมัยชูช่อ นั่นคันไทยนั่นเองนะใครยงย่อเสี ก็ใครสีซอฟังเป็นเพลงตะลุง ละมาละไม้ใจบอกถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงสันละทั้งวันยันรู้โอ้โหเต้นไปเต้นมามีลูกซะแล้ว ไม่ทราบเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนานแล้วเมื่อเวลาเย็นๆขอบคุณมากครับเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนะขอบคุณมากครับสาวๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณด้วยครับ เฮ้ขอบคุณมากเลยต่อเนื่องกันเลยต่อเนื่องเรื่อยๆต่อเนื่องเรื่อยๆโอ้โหขอบคุณมากโอ้โหสระบุรีเต้นยับเลยอ่ะ สุดยอดมาก one two three เฮ้ย